ท่านนะครับวันนี้นะครับโดยการนำของคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาตินะครับพร้อมด้วยคุณแม่ครูดรชวีวันดำเนินนะครับศิลปินแห่งชาตินะครับพร้อมกับคุณแม่ราตรีศิวิไลศิลปินแห่งชาติแล้วก็คุณ
สวัสดีค่ะ พบกับสาวหม่อนศรี ลมหล่วงซานเล้าบันเทิงศิลป์ค่ะ
ขอตัวแทนแดนเซอร์เซตละสามคนครับ
มื้อนี้เฮาอยู่งานพิธีไหว้ครูของคณะระเบียบวาทศิลป์นะคะเฮาสิไปยามพี่ยามน้อง
อ่ะเลือกมาเลย ตัวแทนแดนครับเซตละสามคนครับกระจายเข้ามาเลยครับ
ตลกระเบียบวาทศิลป์ศิลปินระเบียบวาทศิลป์มีไผแหน่
เซตบียืนสามคนใครยืนก่อนได้ก่อนมา
มา
หนึ่งเจ้าบาส
ทักทาม ยามข่าวกัน
สองไก่ สองแน็กที่วากรสามลูกหมูอ่ะมาเซต
มากับไอ้บูดมื้อนี้เพิ่นมาไหว้ครู
เอซีเกมมาแล้วนะครับโด่งวัชรพลตุลามา
เออเพิ่นมายามบ้านเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็สิพาไปเบิ่งว่ามีผู้ใดแหน่เด้อ
เซตซีครับ บอลเนตร
ค่ะ พ่อเลี้ยวผู้แรกอันใหญ่เอ้าเอาคือแรกเอา เอาอย่าแลน
ไม่หยัง
บ่เป็นผีบ้าเด้อเดี๋ยวนี้
จะละกูคือบ่เรื่องหน้าสินี่
อันหม่อนสี
อ่ะเพิ่นเป็นผู้จังซี่ติ
เออชานเรา
เนี่ยอันบัดเพิ่นไปรับจ้างรับแค้นคือบ่เป็นผู้จังซี่
อันเป็นเกแตง
โอเคแต่ง
ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะเออเออเออเอาเอานี่
เอาตาถูกจะเลื่อนรุ่งเรื่อง
เพิ่นมุทิตาจิตกันเด้อพี่น้องเด้อ
อัน
มันอาเซียน
แนวใดบ่ดีก็ให้ดีออกไปให้สมองเลื่อนไหลเว้าหยังออกไปไม่แต่คนหัวคนย่องคนชมคนนิยมสมพร เงินไหลน่องทองไหลมาเดินทางไปไสมาไสกันตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง
เออ อันอ้อตลกบ่โอ้คือดีแท้เนาะคือมีเนาะ
ยกคู่ตลก
อันนี้ก็สิสมมากันหมายถึงว่าผู้น้อยก็สิสมมาผู้ใหญ่ตลกห้าขวบห้า
เออ โอ้ดีเนาะ
ครอบคู่ตลก
กายกันก้อนขึ้นเวทีก็สิเป็นประเภทนี้จังสิทุก
ค่ะเนาะ
ปีว่าหันมี
ปี
ค่ะ
หมวกแปรยิ้มเด้ผมชอบกันที่เด้
บ่ อยู่ซ่านเราสิครอบวิก ครอบวิกบ๊อบอายว่าดีจ้ะ
ว่าเป็นตาเอาแท้
อันนี้คือศิลปินผู้สร้างสีสันให้กับ
ยุคซีดี
ยูแพนซี่ดี อีวีเอฟ
ยุคแผ่นซีดี อี วี เอส แต่สมัยลมพัดผ่ามันแห้งๆบนล่ำอาร์ตน้ำตาสาวจี
ทำไมเครื่องบินบินแบนข้างยึดตึกนะ
เอาจะไหมยูซ่าอูปุตี
วืนอีวี เอสนะ
เศร้าอ้วนก็เอิ้นไตเติ้ลทั้งนานไหม
เออ ค่ะเอาทักทายพี่น้องนะคะอันนี้ตุ๊บตับไก่ทองนะคะ
พี่โตสวัสดีค่ะเอฟซี ชาติเราบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้อง ลูกน้องเก้าไอ้บูธค่ะ
เห็นบ่ ไปสันไปอยุน้ำกัน เอา
นี่
เอาคือมาข่าวเอากันเนาะก็เป็นยังสั้น
ไปจะมันได้หรือ
เอาแน่ เขาต้องไปเป็นทีมสิ
เอา
มันต้องไปเป็นทีม
ค่ะ นี่นะคะ
มันเป็นวงลำเลียงแล้ววงตลกเราเลยครับเดี๋ยว
เออเออเพื่อนท่านเนี่ยเตงหนาเตงตาก็จะเป็นผู้ยังซีเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เราค้นกันอยู่ดอกค่ะเห็นตอนอยู่บ้านกับตอนนี้มันแตกต่างกันอยู่ดอกค่ะ
เออ เปลี่ยนตัวออดเตเอะเนาะอืมค่ะ
เออ เป็นจังไดผู้จัดการ
นี่ค่ะน้องจิงเป้งนะคะก็มานะคะ
ซ่องไหนอยู่นี่ซ่องไหนอยู่นี่ผู้รับหนารับหลังเป็นซ่องไหนนี่
อันสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ว่าถือบอว่าถือบอป้าว่าถือบอละ
ก็ถือครับ
เออเออลูกชายปลาหม่อนเด้อนี่เด้อ
มากับไปเป็นลูกกันได้เหรอ
เอาเป็นลูกกันละเนาะขอดมากะปิ
ประมาณสักปี
เนาะบักหลาเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องเนี่ย
ครับ ครับผมฝากในเรื่องครับผมอยู่สาวหน่อยลำเพลินโชว์ครับน้องเจงเปียงครับผมฝากช่องนะครับ
ครับ ช่องช่องยัง
ช่อง เจงเป้งลำเพลินโชว์
อัน
Official ครับผม
เออเออเออเย่สิไปใช้บริการเด้อล่ะเด้อ
ก็บอกยอมแพ้คือกันเลยเนี่ย เพราะตาย
เดี๋ยวเอาไม่หยังบาทนี่
อยู่สูงแท้
เออผีโขนกับแม่บาท
ว่ามันคือเขามันก็บอยู่วางตาไง
โอ้นี่บ่หนังพี่นาคซีนั่น
มันก็บอยู่วางตาจะจะเห็นหุง
บ่เห็น
เอา
มันจะว่าต่ำเดียว
เราคิดว่าเมาผมว่าลงมาจากบันไดยังอยู่เจ้
หลากหลายศิลปินค่ะพี่น้อง
เออเดี๋ยวก้ม
อีกผู้หนึ่งมายุ่มมาย่วยอันแม่ยาย
อ้าว
อันเจ้ามาเอาโล่งท่านตี <laughs> คือเป็นมายุ่มมาย่วยเท่
โอ๊ย มาลงทานจังไหนมาห่วมงานเพลินงานไหวคู่เพลิน
ค่ะนี่นะคะตลกสาวอีกท่านหนึ่งนะคะไม่เยแทนแฟนไม่เยหาเอา
พูดเลย
<laughs>
พูดเลยว่าปากเสีย
เมียนบอดี้
อยากกินน้ำเหยียบบ้านผู้ใหญ่บ้านสิเพราะว่าวางสั้น
เอาเอาเอาคือจีไหมสิปากันเท่เนาะ นี่เด้อเพื่อนเป็นผู้จังสี่เด้ออุ้ยเราผู้งามเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย ตะออบอ
แล้วตัวออกคือลูกเก๊กนี่เนาะพี่น้องไปว่ามันเฮีย
ฮะ
<laughs> ควายมันอะเฮีย
อันเก่งละ
<laughs> เอาเป็นเฮีย กินอีหยังล่ะป้า
นี่ขนมจำ
บ่
นี่ขนมจากเพื่อนไหวคู่สนอก
อยู่ใส่โลกท่านผ้าคนเดียวเนี่ย
ฮะ
มีบ่โลกท่าน
ลงท่านอยู่ข้างหลังคนเรา
บ่ผ้าข่อยไปลวงขั้วเนี่ยเปียง
อืม ไปให้ไปลงครัว
<laughs>
โอ้ย
นี่เด้อเพื่อนปิดสาวัฒนธรรมเด้อพี่น้องเด้อพูด นุ่งผาดสโลงไว้เป็นพ่อใช่
ไม่ยิง
เออฮะ
ไม่ยิง
พยาบาลตัวจะตัวพี่ตัวน้องโท
ไม่กลางวันเป็นผู้ชายกลางคืนเป็นไม่ยิง
อัน คันข่อยเอาล่วงนี่เมียเจ้าสิเห็นบ่นี่
อุ้ย
เดี๋ยวมีลูกมีเมียไป
บ่ท่านได้มี
บ่บ่มีอีหลีบ่
บ่ท่านได้มีทำก็สองคน
<laughs> เอา บ่ได้มีหน่อยตัวสะเนาะ เออเอาฝากฝากติดตามแน่
ฝากพี่ฝากน้องค่ะติดตามเทนนี่สีหนองบัวระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะคะผู้ใดอยากเป็นมูหรือผู้ใดอยากเป็นเพื่อนใน Facebook นะคะเทนนี่ระเบียบวาทะศิลป์หรือว่า TikTok เทนนี่ระเบียบวาทะศิลป์นะคะฝากพี่ฝากน้องเป็นแรงเชียร์แรงใจในเด้อขอบคุณนะคะ
เออข่อยสิเป็นหมู่เจ้าอยู่เด้อ
เออ add มา
ข่อยสิแอดไปหาเจ้าอยู่
add มา add มาเบิ่งแย่งกันฮักแพงกัน
ค่ะ ค่ะฮักกะฮักค่ะเอา <laughs> ฮักแพงกันเด้อพี่น้องเฮาตลกวัฒนธรรมอันดีเลือดทราบนี่เบิ่งพุ่นน่ะเพิ่นโฮมฮอดสบายเด้อผู้อื่นบ่เฮ็ดเด้อมีเราเฮ็ดผู้เดียว
จ้า
นี่เราเฮ็ดแข่งเลยนี่เราเฮ็ดแข่งแม่หวี
โอ้ย
แน่ อย่าไปลั่น
แต่ว่าเป็นบาท
ขอบคุณค่ะ
จ้าครับเอาถ่ายรูปตีเนี่ย
โอ้ไทยอันไทยคีบ
ถ่ายคลิปตีเออเพิ่นไหวคู่กันเนาะ อันสายวัฒนธรรมคือกันเนาะเอาเร็ว
เอาเอาละบ่นี่ โอ้เบ้าให้ตีอุ้ยคือดีแท้เนาะเออเออเฮ็ดไหนเนี่ย
ว่าให้ สายวัฒนธรรมคือกันจาก อ่าวิทยาลัยอุบล แล้วก็วิทย์ไล่กาฬสินธุ์มาพอกันนะคะ ผู้ไทยกับมาแต่มมสค่ะ บอกกันมีความรู้ปันไดปึกค่ะผู้ไทยนี่ก็ได้
ผู้เว่า ข่อยมากเล่าพี่น้อง
ผู้ไทยนี่ปึกปึก
ข่อยมากเล่าหลายเด้
เอ อยกคอกันแล้ว
อเล่าล่ำหองล่ำมวน
ลำมวนอีหลี
เออมากมากในวาดในศิลป์วาดในสังวาดล่ำเข้าไปในจิตในใจเข้าไปในเลือดในเนื้อ
อีหลี อืมข่อยบ่ได้หยังคันบ่คันเล่นตลกว่าเป็นข่อยบ่มีงานเด้
ข่อยอ่อนเอา ข่อยอ่อนซ้อนเพื่อนข่อยอ่อนซ้อนเพื่อน
จ้าจ้า จ้างำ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 
อ่า ที่ว่าพอของเจ้า
นี่ล่ะข่อยมาน้ำเล่าเนี่ยล่ะพี่น้อง
สิบ่ให้เจ้าออกไปง่ายดอกนะ
หัวหน้าคอย
แต่ว่า
แล้วแล้ว
อ้ายซองเบิ่งสีหน้าเจ้า
ซุ่มแซวพี่ซุ่มแซวน้อง
คือหมองเศร้าคักแท้ มีหยังที่บ่สบายใจ ให้เจ้า เว้าสู่อ้ายฟังแหน่นะ
ฮะ
อ้ายบุญธรรม ไหมบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดี
บรรยากาศ เพิ่นกำลังล่ำถวายเสียงครูบาอาจารย์ค่ะ
ตอนนี้ไหมยืนแต่ คิดหยังก็บ่ออกเลยอ้าย
มันเกิดเรื่องหยังขึ้นล่ะไหม
อ้ายบุญธรรมฮักไหมบ่อ้าย
ป้าดผู้เสิร์ฟขนมแม่เนาะ เออเป็นตะหวานอยู่ดอกนาง
ลา
ที่เพิ่นมาเสิร์ฟขนม
นางเอ๋ ยความหักนี้ต่อน้อ
เออเสิร์ฟพร้อมกินพร้อมบาทนี่
ง ความหักนี้ต่อน้องดึงจองบ่มีหวัง ย่านแต่ทางเฮาหวังบ่อาจเป็นไป ได้
พระเอกท็อปนารากรนะคะ
มีแนวใดในใจน้องอดลองจากเว้าต่อพี่
อันนี้ไอ้ท็อปธนาชัยค่ะ
ความหักห่วงสุดชี บุญธรรมนี้ตอนน้องบ่ขอให้ผู้เบาแทน
สาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่นสิทุกข์ยากแค้นก็ตามสร้างสิยอมตาย เจ้าเป็นป่าอ้ายสิขอเป็นไส มันคู่กันเสมอ ได้ เจ้าเป็นทาง
มาพี่มาพี่บัดนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว
สายไหมอุ่น เปรียบคือจัน
พระเอกผู้รูปหล่อนะคะ
อยากแต่ฝันพ่อเจ้ายังคนเผา
เออสวัสดีค่ะมาย่ามพี่ย่ามน้อง
บ่มีเวลาไปยามทางพุ่นจักเทื่อ
ไปเนี่ยบ่คิดหอดคิดถึงกันซะบ่
มันก็ คันกลับบ้านก็สิได้แวะไปได้อยู่
ไปเด้อไปเด้อ
มันเป็นทางผ่านเปิดวงมื้อใดเกาะ
เออ สิบสองตุลาเด้อ
โอ้ยบ่ว่าง
เออไปใส่
อยู่กรุงเทพพู้น
เออมีงานอ่อนทั่วเนาะบ่เป็นหยังดอกบ้างจังไป
ครับดีใจหลายครับ
ดีใจค่ะแล้วพ่อพี่พ่อน้องนะคะ โฉมหน้าค่าตาของศิลปินตลกระเบียบวาทศิลป์
แต่ว่า ยิ้ม เออ ว่ามันถ่ายรูปบางหันยิ้มใช่ปะครับ เอา
ช่องหยังว่าบ่ดีแท้คือเฮ็ดหน้าแหล่กากาอยู่แท้
เอาเข้ากันติดใส่ฟิลเตอร์ฟิลหยังอยู่ดอก
เออแต่ใส่เอฟเฟกต์ให้แหน่เด้อ
เออสิไปตัดแต่งอยู่
เบิ่งแหน่ อุ้ยมาเป็นจั่งซั้น
เนาะเกิดมาตามติดเพิ่นเด้อนี่เจน้ำรถตู้ซิ่งนะคะ
ไปไปไปเฮาหนีก็สิมาถ่ายคลิปเฮา
เอาให้ทายนี่
เอา
คือเป็นให้เป็นเฮือนนอเบิ่งในพี่น้อง อันเพิ่นก็เป็นจังซั่นเนาะ
ช่องไหนช่องไหน
คือบ่ต้อนรับขับสู่เฮาแน่เนาะ
แฮชแท็กระเบียบวาทะศิลป์เด้อเขาจะเบื้องหลาย
เอา
เอาบ่
เออ
เออเออสิเฮกดอก
ของเจ้าของก็สี่หนึ่งดักสี่หนึ่ง
ป้าทีล้าน
สี่หมื่นแน่
เอา
สี่ร้อย เจ้าของลงคลิปสี่ร้อยที่ละสี่ร้อย
เออเอาซ้ำนั่นนะเฮา
อืม
เนาะค่ะพี่น้อง
จังสิทายอหย่างผู้จังสิเบิ่ง
ดีใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปีนหลังก่อนมันผู้หายกล้องหน้านี่ <laughs>